สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้ครูบุษบานะคะ จะมาสอนคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 เรื่องการหาเลขโดดในหลักต่างๆนะคะ การหาเลขโดดในหลักต่างๆ จุดประสงค์การหาเลขโดดในหลักต่างๆ จากการใช้ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบนะคะ หาคำตอบโดยใช้ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบ อันนี้นะคะตัวอย่างนะคะ 20 บวกกับอะไรได้ 30ก็หาความสัมพันธ์โดยการลบก็เอาผลบวกมาลบด้วยตัวบวกก็จะได้ตัวตั้งออกมานะคะ ตัวที่หายไปนะคะ ก็จะได้เป็น 30 ลบ 20 เพราะนั้นตัวที่หายไปหรือช่องที่ไม่ทราบค่าก็คือ 3 ก็คือ 10 นะคะ ข้อ 2 ตัวอย่างที่ 2 นะคะ 125 บวกกับตัวที่ไม่ทราบค่าเท่ากับ 200 นักเรียนก็ต้องนำเอา200 ลบด้วยตัวที่เรารู้อยู่นะคะ ก็คือ200 ลบด้วย 125 ก็จะได้ 75 ดังนั้น 125 ก็บวกด้วย 75 เท่ากับ 200 นะคะ ต่อไป ตัวตั้งตัวที่ไม่ทราบค่าลบกับ 180 เท่ากับ 40 วิธีการหาก็คือนำผลลบที่ได้ไปบวกกับตัวจำนวนตัวลบ ก็จะได้ตัวตั้งออกมานะคะ ก็คือ 40 บวกกับ 180 จะได้ 220 ความสัมพันธ์ของการบวกกับการลบนะคะ 100 ลบจำนวนที่ไม่ทราบค่าอะไรเท่ากับ 30 ก็ต้องหา 30 ลบออกจาก 100 ก็จะได้ 70 นะคะ ดังนั้น 100 ลบ 70 เท่ากับ 30 นะคะ ใช้ความสัมพันธ์กันนะคะ การหาเลขโดดในหลักต่างๆมีแผนภาพอันนี้ให้นักเรียนแสดงการบวกที่กำหนดให้โดยเลขโดดไม่มีครบทุกหลักนะคะ ข้างบนนี่คือตัวตั้งตัวบวกและตัวผลบวกนะคะ แสดงการหาตัวที่ขาดหายไป หลักหน่วย หลักสิบ หลักร้อยนะคะ จากแผนภาพจะต้องเติมเลขโดดที่ในหลักใดบ้างนะคะ ตัวตั้งในหลักหน่วย ผลบวกในหลักสิบ แล้วก็ตัวบวกในหลักร้อยเห็นไหมคะ อันนี้คือตัวตั้งในหลักหน่วย แล้วก็ผลบวกในหลักสิบ แล้วก็ตัวบวกในหลักร้อยนะคะ ในการหาเลขโดดนะคะ จะเริ่มจากหลักหน่วยก่อน หลักหน่วยนี้ที่นี้ก็คืออะไรคะ 6 บวกกับอะไรได้ 9 หลักสิบ 2 บวก 0 ได้เท่ากับเท่าไหร่ หลักร้อย 3 บวกกับในหลักร้อยเลขอะไรจึงได้เท่ากับ 8 ใช่ไหมคะ นักเรียนดูนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าในหลักหน่วยก็ 6 บวก 3 ได้เท่ากับ 9 2 บวก 0 เท่ากับ 2 และในหลักร้อยก็อะไรคะนักเรียน 3 บวกกับจำนวนใดในหลักร้อยได้เท่ากับ 8 ก็คืออะไรนะคะ 5 เห็นไหมคะ นี่คือการบวกแต่ละหลักนะคะ อันนี้ตัวอย่างอันนี้เป็นการหาผลลบนะคะนักเรียน หาผลลบนักเรียนก็ต้องนึกถึงการหลักตัวตั้งตัวลบ แล้วก็ผลลบ ก็จะมีลักษณะของการยืมถ้าลบไม่ได้ต้องยืมในหลักถัดไปนะคะ เรียกกระจายมาหายืมมานะคะ อันนี้คือให้นักเรียนดูนะคะย้ำให้ดูอย่างเช่น3เนี่ย ลบออกก็4ไม่ได้ นักเรียนก็ต้องทำไมคะนักเรียน ต้องให้หลัก10กระจายมาให้1มีค่าเท่ากับ10ของเดิมมีอยู่3รวมกับของที่กระจายมา10มีค่าเท่ากับ13 13ลบ4เหลือ9อันนี้ก็คือนักเรียนทำได้อยู่แล้วนะคะ นักเรียนเวลาทำก็ดูนะคะว่าตรงไหนต้องกระจาย ตัวอย่างอันนี้นะคะก็คือการหาเหมือนกันนะคะ มีบวกมีทดเหมือนกัน เหมือนที่เคยเรียนไปเลยนะคะ ก็คือถ้าเกิน10ก็ต้องทดเป็นหลัก ถ้าบวกกันแล้วได้10หรือ10ขึ้นไป ก็ต้องทดในหลักถัดไปใส่หน่วย หลักหน่วยแล้วทดไปหลักถัดไปนะคะ อันนี้เห็นไหมคะ อันนี้ก็มีการกระจายเหมือนกัน อันนี้กระจายหลักหน่วยหลัก10แล้วหลักร้อยกับหลักพันไม่ต้องกระจาย มาหลักต่อไปก็กระจายเหมือนกันนะคะนี่คือให้นักเรียนยกตัวอย่างให้นักเรียนดูนักเรียนสามารถเขียนแบบตัวอย่างอันนี้ได้จะได้ไม่ลืมนะคะ สรุปบทเรียนการหาเลขโดดในหลักต่างๆ อาจใช้ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบได้นะคะ นักเรียนทำได้นะคะ นักเรียนดูจบแล้วทำใบงานวันที่ 6 กันยานะคะ เก่งมากค่ะ สวัสดีค่ะ